มาแล้วค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณเมธินี คุณแม่ขาลุยจากละครเรื่องมายาเสน่หา สวัสดีน้องแอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 นี่คุณแม่ในเรื่องนี่ลุยมากเลยนะปะทะคารมกับน้องแหม่ม น้องแหม่มก็ชื่อจินต่นา
ใช
จินตนาชื่อช่วยโชว์
นะ
ไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ยไม่อยู่นะเออเมาสองคนนะเอาเมาให้กระจายเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เออคุณเมาส์หน่อยสิเขาเป็นยังไงมั่งตอนปะทะกันนะขำไหมฮะตอนซ้อมอ่ะ
โอ้ยเขาไม่ยอมสิคะบทเขาแม่นมากมาจากบ้านเลยแล้วก็แบบ
แรง
อย่างเงี้ยแบบว่า
อุ้ยแต่คุณก็ไม่ยอมหรอกฉันเชื่อ
ยอมได้ยังไงล่ะคะเรายอมไม่ได้ค่ะเพราะว่าเรา
สายลุยขนาดนี้
ใช
เราไม่ถูก่กันค่ะในเรื่องค่ะใช่
เหรอ แล้วตัวจริงขาลุยอย่างนั้นไหมคะคุณแม่
แน่นอนอยู่แล้วค่ะไม่
โอ้โห ตอบเร็วมากไม่คิดเลยอ่ะ
ใช่
ลุยยังไง
โหเป็นคนแบบคือเหมือนแบบไม่ไม่ยอมเลยไปตลอดค่ะ
คือเหมือนกับแบบว่าทำงานอะไรก็จะเต็มที่
สู้ตลอด ลุยเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อย
ผู้จัดการเขารับงานให้ไงคะดิฉันก็ต้องพยายาม
โอ้เหรอคะ
ทำตามทุกอย่าง
ไม่แต่เราก็จะรับไม่ได้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าแม่เขาแบบต้อง say yes ก่อนถูกไหมล่ะใช่เราก็ถามว่า
อ่า
ลูกอย่าไปบอกเขาหมดสิเขาก็รู้หมดเลยเนี่ยที่หนูปฏิเสธไปเพราะว่าแม่สั่งเนี่ย
รับไหมรับไหม
แต่เขาเป็นแบบ fighter มาแต่สาวๆเลยหมายถึงว่าเรื่องการเรื่อง
ไม่ไหวเลยค่ะ ดื้อหรือ fighter พี่อะไรมันเป็นอะไรที่ใกล้กันมากเลยนะคะพี่ท็อปคะ
คุณไปดื้อกับใคร
ก็เยอะนะก็ดื้อดื้ออยู่ดื้อเงียบดื้อเงียบค่ะใช่ค่ะทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นเลยค่ะ
เออเหรอ แล้ว
โอ้โห
หรือลูกคุณน้องระวังให้ดีนะเลี้ยงให้ดี
ไม่ไกลจากต้นเลยค่ะปวดหัวมากเลยแล้วต้องแบบนึกถึงตัวเองเนาะว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สามหนุ่ม สาม อืมเราก็ต้องพยายาม
ตอนวัยรุ่น
ใช่
แต่นี้ถ้าทางวัยรุ่นก็ไม่ไม่ได้มีฮอร์โมนอะไรพุ่งพล่านเป็นแบบหรือว่าไม่กล้าถามจริงๆกับแม่นี่กลัวไหม
อุ้ยเมื่อก่อนก็กล้านะคะเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วไงกลับมาเป็นลูกแง่เหมือนเดิมแล้ว
โตขึ้นแล้ว
จริงหรือเปล่า
โอ้ โอ้โถ แล้วมีงอนมีอะไรกันบ้างไหมคะอยู่ด้วยกันเยอะๆ
ไม่
หนูไม่ค่อยงอนนะ
ตอนนี้ ไม่งอนแมนแมนกันทั้งคู่เนอะ
ใช่
แอนน่ะงอนแอนน่ะงอน
แม่ งอน งอน
อ๋อแม่งอนเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
ช่วงฮอช่วงฮอร์โมนเปลี่ยนค่ะ
อ๋อเข้าใจ
จะมีแบบทำไมอยู่ๆลูกไม่รักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
โอ
คือเหมือนเราเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
้เอ็นดู
คือ
อือฮึ
มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไงคะ
เขาก็จะ
เออ
คือเขาก็จะนิ่งๆเฉยๆแบบแมนๆใครจะทำอะไรก็ทำฉันอยู่ในโลกของฉันฉันไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็แบบว่าคิดว่าเอ๊ะสนใจกันหน่อยไหมสนใจกันหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่แม่มารู้สึกเยอะ อ๋อ
โอ้โหแอน
ใช่ไหม เออ
เรียกร้องความสนใจ
เขาอยู่กับเราทุกวันแล้วนะดูแลให้ทุกกระเบียดนิ้ว
ก็อยู่กับเขาทุกวันเขาอยู่แต่ในห้องอะพี่เราวันเราออกมาจากบ้านกลับมาแล้วเราเอ๊ะก็อยากจะได้รับแบบว่าแบบ
อ๋อ
pay attention เนาะ
ออดอ้อนเออเออเออ
ฮัลโหล
ไม่เขากลับมาจะได้ยินเสียงเขาหน้าที่หนูก็แค่เอาหมาไปปล่อย
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วนนนี่หาน้องเพื่อจะให้แม่เนี่ยสนใจน้องด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
น้องก็คือเจ้า
น้องชาบลี
แล้วตอนแม่ได้น้องมาแม่เป็นยังไงมั่ง
ก็คือตอนแรกๆตอนที่เขายังไม่ค่อย
แม่ก็จะอย่างเงี้ย
ยังไม่ค่อยเชื่องยังไม่ค่อยแบบเหมือนยังปรับอะไรไม่ได้ก็จะเอามานอนกับเราเพราะมันจะเห่าตอนแบบบางทีเขาจะเห่าตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือปรับตัวกับแม่แหละ แต่พอเขาเข้ากันได้ดีเราตกกระป๋องไหม
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้เรากลายเป็นน้องหมาแทน อยู่ดีๆก็มีหู
คนโบราณเขาพูดบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอุ้มหมาเข้าบ้านเป็นคนแรกเนี่ย
ค่ะ
นิสัยของสุนัขจะเหมือนกับคนคนนั้น
อ๋
เออ
โอ้โหอันนี้เรื่องจริงเลยนะคะคนโบราณเขาว่าไว้ยังไงคือเหมือนอย่างนั้นเลยค่ะ
อ เหมือนเลยเหรอ
นี่เป็นคนอุ้มเข้าบ้าน
เออ
วันแรกเลย
น้องบีดื้อมาก
ใช่
แต่ต้องบอกว่าเป็นแม่ลูกคู่ติดกัน ไปไหนมาไหนตอนนี้เป็นผู้จัดการกับคุณแม่เนี่ยนะ ห่วงอะไรคุณแม่บ้างไหม
แม่จะได้ได้ทานอาหาร
ก็จะห่วงแค่ว่าเหมือนบางทีถ้าแบบว่ากลับแบบเลทเกินเวลาเพราะว่าปกติเต็มที่ของแม่จะประมาณสี่ทุ่ม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหลังจากสี่ห้าทุ่มไปแล้วจะเหมือนแบตหมดอะค่ะ
แม่เหรอ
ใช่
เออง่วงแล้วเป็น
แล้วนนนี่มี
เราเราก็จะเหมือนแบบหนูก็จะแบบบอกเขาเออแบบพอดีคุณแม่ก็อายุค่อนข้างมากแล้วอย่าดึกมากเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
หาวเร็วมาก
แอนเคยได้ยินคำพูดนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
เอาเราเราหนูก็ไม่บอกเขาไงคะนี่ก็จะบอกแบบบางทีแบบพี่ที่ประสานงานหรือว่าอะไรพวกนี้
อ๋อ
นี่ก็จะไปบอกเขาแบบนั้นเหรอคะว่าแม่อายุเยอะแล้วอย่างเงี้
แทน ใช่
เขา
ย
ว่าแม่ไม่ได้ถ่ายดึกขนาดนี้มานานมากแล้วค่ะ
ห่วง
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี เค พี เอ็น
ก่อนหน้านี้จะไปเลี้ยงงูค่ะ
อ๋อพี่ท็อปก็เลี้ยงไม่ใช่พี่ท็อปเลี้ยงป่ะคะ
อุ๊ย ไม่ได้เลี้ยงมาเอง
ไม่ได้เลี้ยงมันมาเอง มันมาที่บ้านเองเออใช่
อยากรู้เขามี activity เหมือนกันไหม เพราะแม่เขานี่โอ้โหสาย healthy แม่ไหม
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขา healthy กว่าอีกค่ะบางทีชวนกินแบบว่าขนมเค้กชวนกินอะไรที่แบบว่าอยากกินบ้างไงบางทีน้ำตาลตกกันนะคะ
เออนึกออกค่ะเข้าใจค่ะ
เพราะชวนกินเขาก็บอก ไม่กินหรอก
โอ้ยมีวินัยมากเลย
โหเขาแบบวินัยเข้มแข็งมาก
ก็กินนะคะแบบไม่ใช่แบบโอ้โหไม่กินเลยเพราะไม่งั้นก็เครียดเหมือนกันน่ะ
เผยตัวเลขหน่อยค่ะว่าลดไปกี่กิโล
สิบห้าค่ะ
ว้าว
ประมาณสิบห้า
มีไหมผู้จัดการแบบบังคับแม่ไปออกกำลัง
ไม่มีนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คุณแม่จะออกเองอยู่แล้วจะเหมือนแบบหาเวลาให้ออกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่นัดเทรนเนอร์เวลานี้เวลานี้ให้หน่อย
อ๋อเหรอ คือออกด้วยกันทั้งแม่ทั้งลูก เป็น activity ที่ทำด้วยกัน แล้วมีอะไรอีกที่ไปทำด้วยกันช้อปปิ้ง
แอนจะชิ่งตลอด
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเราไปด้วยกันแม่แม่จะต้อง
ขี้เกียจรอ ไม่ใช่สิไปด้วยกันจะจ่ายเงินสิ
ปิ่นนะเดาไม่ถูก
เรา
อ๋อไม่ get ไม่ get ก็ไม่โดนโดนเขาเขาเขาไม่ต้องจ่าย
เราอยู่กับแม่เราไม่มีเงินเลยสักบาท
สายเปย์
ไง อ๋อ
แล้วปกติอะแม่ให้ตังค์ไว้ช้อปปิ้งเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มี เงินเดือนธรรมดา
สะสมทรัพย์เอง
ไม่มีไปอยู่กับน้องชาบลีหมดเลย
อ่ะ
ชาบลีรวยที่สุดในบ้านตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้
โอ้เนอะแต่เรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ยคนนี้ก็ไม่แพ้ใคร
ใช่
คือจริงๆตอนแรกนะเขาบอกพิกัด
ใช่ค่ะ สวนสัตว์เลยค่ะ
เขาบอกพิกัดว่าบ้านเขาอยู่ใกล้ซาฟารีเวิลด์ตอนหลังพี่ว่าไม่ใช่แล้วล่ะเขาว่าบ้านอยู่ในซาฟารีเวิลด์
ใช่ไหมมีอะไรบ้าง
ใช่ ตอนนี้ที่มีอยู่ก็จะมีหมา
อ่าแมว
แมวสิ้นไปกำลังจะเอาตัวใหม่มาแล้วก็มี sugar glider เอ่อแฮมสเตอร์แล้วก็มีนกเลิฟเบิร์ด
อะไร
เออเอาเข้าไปเอา
แล้วก็มี นก
ยังยังไม่หยุดเอาเห็นไหม
หงส์หยกสองแล้วก็มีเต่า
อ๋อ
โอ้
จบ
ซื้อมาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะรู้เรื่อง
นี่ไงสนใจแล้วเดี๋ยวได้เลี้ยงละ
เรากำลังจะมีบ่อน้ำตรงสวนหน้าบ้านเราไอ้สวนในระเบียงเรานะแม่ไม่ไม่แบบแค่นี้ไงน้ำแบบไม่ได้แบบว่าเป็นบ่อใหญ่
แม่
ได้
ฮะ
เออแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูก
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวไปเล่นบ้านพี่ปิ่น
นี่ไงมีมี sugar glider บินตัวหนึ่งบินตัวหนึ่งวิ่งเนาะ
ไปเล่นบ้านพี่
ใช่ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้จะไปเลี้ยงงูค่ะ
อ๋อพี่ท็อปก็เลี้ยงไม่ใช่พี่ท็อปเลี้ยงป่ะคะ
อุ้ย ไม่ได้เลี้ยงมาเอง
ไม่ได้เลี้ยงมันมาเอง มันมาที่บ้านเองเออใช่
มาเองแล้วนางบางทีมานะพี่ไปต่างจังหวัดหลายวันเปิดบ้านเข้าไปโผล่มาตรงคงจะรอต้อนรับ
อ๋อ
อยู่ตรงหน้าต่าง
จะเจอเนื้อคู่
น้องจ๋าตลอดระยะเวลาที่อยู่บ้านนี้มางูมาเป็นประมาณเกินสามสิบตัวนะน้อง แต่ผู้ชายไม่มีหลงมาสักตัวลูก
เนื้อคู่มาตลอด ไม่เลื้อยมาพร้อมงูเลยเหรอคะพี่
ไม่มีเลยอันนี้ไม่เชื่อถือเลยก็มีแต่เป็นแบบงูขาจรเออต้องถามน้องแอนเพราะลูกโตเนี่ยตกลงพอโตขึ้นมาเป็นผู้จัดกงผู้จัดการเราแล้วแม่ต้องยอมลูกหรือลูกต้องยอมคุณแม่
ไม่มี
ลูกยอมแม่ ลูกยอมแม่
อ่า
แหมเราก็ไม่ได้ไปกดขี่ข่มเหงลูกขนาดนั้นนะ จะพูดไม่ไม่มีใครยอมใครทุกอย่างก็คือพอโตขึ้นมันก็เข้ากันได้เพราะว่าไลฟ์สไตล์อะไรก็แบบว่าเริ่มที่จะเรียนรู้แล้วก็ได้อยู่ใกล้กันด้วยแอนมองว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่านะคะ
<laughs> ออกตัวเร็วอ่ะ อืม ค่ะคุณแม่ดุไหมแบบเวลาแบบทำงานพลาดหรืออะไรเงี้ย
บ่นมากกว่าค่ะไม่ไม่ได้ดุ
ไม่ดุอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ บ่นและดูแย่กว่าอีกนะ
หนูหนูก็จะตอบไปว่าเอาก็ก็ก็ผิดไปแล้วก็ก็แก้อยู่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็มันผิดไปแล้วไง
โอ้ นี่แม่ต้องเข้าใจ เข้าใจ หนูจะกลับไปทำงานอังกฤษอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มี plan จะกลับอะค่ะใช่
แต่ป้าว่าอยู่กับแม่ดีนะมันก็มีความสุขแล้วได้ดูแลแม่เราอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ชุดว่าย
ใช
ป้าจะบอกให้ไม่ใช่เฉพาะชุดว่ายน้ำเขามีทุกชุด
่
โอ้โห
ชุดแม่บ้านชุดนางพยาบาลชุดอะไรเขามีหมดเขามีทุกชุดเขาชอบใส่เด
อายน้อง
ครบรถ
รส นนนี่มีนิสัยอะไรเหมือนคุณแม่
นนนี่เหรอคะมีนิสัยอะไรเหมือนน้อยมากเลยเนาะ
จริงเหรอ
อืม
เป็นแม่แบบแบบเป็นแม่ลูกคู่ต่าง
พี่แอนจะหวานหวานกว่า
บ้านเดียวกัน แอนหวานหวานกว่าเนาะใช่ไหมปิ่นขอบคุณมากเลยที่ช่วย
หวานหวานกว่าแล้วนนนี่
อันนี้เขาห้าวๆอะเนาะ
เขาจะห้าวห้าวแมนแมนตรงตรงๆแบบเออเท่
เหมือนแบบ ใช่แบบว่าเอ๊ะมันจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าวะไม่มีนะไม่มีไม่มี
ๆไม่มี ไม่มี
มึนมึนมึน
เออ
คนใกล้ตัวหรือแม้แต่บางทีช่างแต่งหน้าหรือคนในวงการหรือเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะถ้าเกิดว่านนนี่ไปด้วยหรือว่าแอนไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเลือกที่จะเดินมาหาแอนมากกว่าเพราะเขาก็บอกว่าลูกสาวพี่แอนหน้าเหวี่ยงมาแต่ไกลเลยอย่างเงี้ย
เขาหน้านิ่งแต่กับเรานั้นเราก็ไม่มันเราเราเราไม่รู้สิเราเอ็นดูเราก็ไม่เห็นกลัว
ฮะ หน้าเหวี่ยงมาแต่ไกลเลยอย่างเงี้ยกันดีใจดีไหมคะ ก็เลยบอกว่าลูกจ้าเออ ไทยแลนด์นะจ๊ะลูกแบบว่า smile
ให้ยิ้มสู้ยิ้มสู้
แต่จริงๆไม่ได้เหวี่ยงนะไม่ไม่ได้มีอะไรในหัวเลยสักอย่าง
เออมันคิดอะไรไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยว่างเปล่าค่ะใช่
อ๋อ
เอาตายแล้ว
จริงๆไม่มีอะไรเลยอึน
อึนอยู่อึน
อื่นแต่เรื่องหนึ่งป้าขอตำหนิหน่อย คือหนูไปบอกกับทางกองว่าแม่อายุเยอะมันไม่ได้นะลูก เพราะนี่นั่งมองเขาอยู่นะอารมณ์เสียตกลงแอนเป็นน้องเราไม่กี่ปีจริงเหรอ กี่ปีอะแอน
ไม่ไงแต่เหมือนแบบว่าก็อาจจะไม่ได้แบบว่าแบบอายุแบบเด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องการการพักผ่อนที่มากขึ้น
หน้าขาว
อ
ไม่งั้นจะเบลือ
ม อืม
ไม่งั้นอาจจะเบลอได้
แต่เราก็ต้องการคนที่มาพูดแทนเนาะมาพูดตรงๆให้เราแทนก็ดีอ่ะเป็นกระบอกเสียง
เบลอไหมแม่ ก็ดีนะ
ใช่
อยากได้ลูกอย่างเงี้ย
อันนี้เขาเป็นห่วง
เออ
คือแม่ก็ positive ไงลูกเป็นห่วงไงคะเราก็ต้องเข้าใจ
อืม
เออ
เห็นอย่างนี้แล้วอยากมีลูกสาวเลยอ่ะ
เรียนรู้ตามความเป็นจริงค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ใช่
นางก็จัดการเก่งดูแลรายละเอียดอะไรต่างๆนั่นน่ะ
เป็นลูกสาวที่แมนแมนอ่ะเออชอบ
ใช่ ครบเลย
ใช่
พอมีเรื่องอย่างเงี้ยนะพอมีเรื่องพับแขนเสื้อมาเลยพอมีเรื่อง
เออ ท้าตีท้าต่อยได้
แล้วเรื่องแต่งตรงแต่งตัวอะไรงี้ให้คำแนะนำคุณแม่ไหมรูปร่างดูแลอะไรแบบ
โอ้ระดับคุณแม่เราคงไม่ต้องแนะนำแล้วมั้งคะ
อืมเอาเอาบางทีเรายังต้องการคอมเมนต์ลูกเลยเนาะดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
ใส่อะไรก็สวยอ่ะ
เออชื่นใจอ่ะ
โอ้ย อิดละสิ
ใช่
อิดแม่
ทำไมแม่เป็นคนอย่างนี้
นี่ก็ summer แล้วอ่ะต้องใส่ชุดว่ายน้ำกันอ่ะแม่กับลูกอ่ะใครจะแซ่บกว่าใคร
โอ้โห
อุ้ยของแม่ไม่ต้อง summer แม่ก็ใส่ค่ะใช่
ใช่ไหมใส่อยู่บ้านใส่ทำกับข้าว
ใส่อยู่บ้าน
พี่ปิ่น ฮัลโหลพี่ปิ่นเดี๋ยวก่อนไม่มีใครใส่อยู่บ้านนะพี่ปิ่น
พี่ปิ่นทำพี่ปิ่นทำ
ไอ้ ก็บ้านก็สระว่ายน้ำใหญ่อ่ะ
ใช่ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่บ้านแล้วเป็นโรคชอบชุดว่ายน้ำมากนี่สั่งมาแบบเยอะมากนะคะก็เลย
เหรอ
ทยอยใส่ไม่พอ
อ๋อ
ก็เลยใส่อยู่บ้านนี่แหละดีดเปียโนอะไรอะไร
นี่
เหรอดีใจ
คุณ
ใส่ชุดว่ายน้ำ
ป้าจะบอกให้ไม่ใช่เฉพาะชุดว่ายน้ำเขามีทุกชุด
โอ้โห
ชุดแม่บ้านชุดนางพยาบาลชุดอะไรเขามีหมด
อันนี้ไม่ใส่บ้างเหรอคะ
ใส่กระโจมอก
อ๋อตีโป่ง
ตีโป่งอะป้าป้า
แอนก็ใส่เรื่อยๆเพราะว่าจริงๆแอนก็เป็นคนชอบเล่นกีฬาแบบว่าว่ายน้ำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหลังๆลูกก็เลียนแบบไงพอเราก็เห็นอุ้ยตายแล้วลูกใส่ชุดว่ายน้ำอือหือลงไอจีไม่เห็นแจ้งก่อนเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม เอาแต่เขารูปร่างสวยอะ
เขาก็เลยบอกว่าแม่แม่หนูก็อุตส่าห์ลดหุ่นแล้วที่แม่ยังใส่ไม่หยุดเลยเราก็เลยพูดอะไรไม่ได้เนาะเพราะเราก็ใส่
ใช่ค่ะ
อืม
ที่แม่ยังใส่ไม่หยุด
ก็เขาไปเขาเขาเขาเป็นเอ่อทะเลก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
ก็เป็นสาวแล้ว
คุณพ่อจะเลือกไปปิดใครก่อนมาห่วงไหมคุณพ่อห่วง
ไม่ห่วงค่ะกอดทั้งสองคนไปเลย
ไม่ห่วงไม่ว่า เออสบายสบาย
ใช่สบายสบาย
<laughs> ไม่ต้องกังวลเนาะดีอ่ะอยากจะสวยแซ่บหุ่นแบบอย่างเงี้ยมีมั้งไหมน้องมันมีไหลมีเหลวมีอะไรบ้างไหมอยากรู้
มี
มีเหรอ
พอฮอร์โมนเปลี่ยนนะพี่โดยเฉพาะผู้หญิงเราเนี่ยนะมันก็จะมีแบบสิ่งที่เราไม่ต้องการหลายอย่างมากเลยแบบพวกแบบว่าเนื้อปลิ้นต่างๆอะไรเงี้ยโดยเฉพาะผู้หญิงที่แบบว่า
แหนม
สี่สิบ บวกบวกขึ้นไปเนี่ยค่ะวันนี้แอนก็เลยมีตัวช่วยค่ะ นี่เลยชาราบาใส่ชาราบาแล้วเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าแนบสนิทกับตัวเลย
ค่ะ
นะคะ กระชับทำให้อกเนี่ยแลดูอวบอิ่มด้วยค่ะ และที่สำคัญคือแอนชอบมากคือหายใจสะดวกสายก็คือแบบว่าไม่ไม่
ไม่รั้งไม่
ไม่ดึงรั้งอะเนาะ
ไม่ดึงรั้ง
รั้ง
เพราะว่าชาราบานะคะทำมาจากใยไผ่ออร์แกนิกส์ด้วยนะคะ
อืม
ไม่สะสมแบคทีเรียเลยค่ะนนนี่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าแพ้เหงื่อตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะแต่พอให้เขาใส่ชาราบาไปแล้วนี่คือแบบว่าดีเลย
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไม่คัน
ไม่ไม่เป็นเลยเพราะว่าเขาเป็นใยไผ่แท้ออร์แกนิกส์ด้วย และที่สำคัญคือชอบมาก ดูแลรักษาง่ายค่ะ โยนปุ๊บไปในเครื่องซักผ้าได้เลยบางทีนะคะทำผมแต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ สวยๆสวมจากด้านล่างได้เลยค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตสาธิตนะคะ
ได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวมันจะยืดเนาะ
ค่ะ นี่ ใส่ขึ้นมาได้เลย
อ๋อโอเค
เออคือแบบผ่านสะโพกได้เลย
Wow!
อ๋อ
อืมแอนใส่ทุกกิจกรรมเลยค่ะ โดยเฉพาะฟองน้ำเนี่ยสำคัญมากๆเลยคือฟองน้ำทั่วไปกลมๆแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า
ค่ะ
ฟองน้ำของชาลาบาเนี่ยทรงหยดน้ำรุ่นนี้เป็นรุ่น
อื ม
Push Up
Push up
Push up ด้วยอืม
นะคะนี่แบบนี้ แลกซื้อได้นะคะแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ
มันมีรูๆด้วยนะน้อง
ใช่มีแบบรูระบาย
ใช่ค่ะ
ระบาย
เออเลิศ
อากาศ
อากาศ
แฟนๆ ของชาราบานะคะ ต้องบอกเลยว่าเรามีทุกไซส์นะคะ ตั้งแต่ไซส์ S นะคะ ไปจนถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อยากจะบอกว่าดีมากๆ เพราะว่าเราสามารถที่จะดูแลได้ทั้งท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างเลย
ท่อนล่าง
แล้ววันนี้นะคะ เฉพาะลูกค้า วี ไอ พี นะคะ รายการ The Queen นะคะ ถ้าเกิดว่าโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ โทรติดภายใน ห้า นาทีนะคะ ปกติแล้วเนี่ยชาราบาของเรา สอง ตัวแบบนี้นะคะ ก็จะราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ วันนี้ค่ะ แถมฟรีให้อีก สอง ตัวด้วยกันนะคะ
ยังไม่พอนะคะ เรายังมีกางเกง Magic Shape ให้อีก สอง ตัวค่ะ
อือหือ
รวมทั้งหมดแล้ว หก ชิ้นนะคะ เป็นมูลค่า เก้าพันเก้าร้อยหกสิบบาท แต่วันนี้เราขายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ และยังไม่พอนะคะ เรามีคูปองลดเพิ่มอีกสามร้อย
อุ้ย
บาท เท่ากับจ่ายเพียง
Wow!
สองพันหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะโทรตอนนี้เลยค่ะ
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะ ไลน์ แอด ชาร่าบาร์ค่ะ
จะบอกว่ากางเกงนี่นะเลิศมากพี่ท็อปใส่มาปุ๊บนะคะพุงเขาเรียบเลยค่ะ อุ้ยทำไมลูกสาวแบบว่าอุ้ยเอวเล็กไปเลยอย่างนี้อยากจะบอกว่าดีมากๆ
เอ๊ะ
เพราะว่าเราสามารถที่จะดูแลได้ทั้งท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างเลยทั้งหมดนะคะ
ท่อนล่าง
หก ชิ้นด้วยกันนะคะ
อืม
ในราคาปกติแล้วเนี่ยจะเป็น เก้าพันเก้าร้อยหกสิบ
เก้าพันเก้าร้อย
ค่ะ แต่วันนี้นะคะ คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เท่านั้น
ใช่
คุ้มมากๆแล้วแบบใส่ได้นานมากโทรมาเลยนะคะที่
คุ้มสุดๆ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้ที่ ไลน์ แอด ชาราบาค่ะ ที่สำคัญนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วย ถ้าเกิดว่าใครสนใจ เอ๊ยยังลังเลโทรมาก่อน
จองก่อนได้
อ่า
นะคะ โทรมาจองได้เลยค่ะ
อุ๊ยจะห้านาทีแล้วมั้งคะรีบโทรเลยค่ะ
แล้วใกล้หมดแล้วรีบโทรกันนะคะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ น้องแอนแล้วก็น้องนนนี่นะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆพิธีกร นะคะ จากร้านมิจจี้แล้วก็มิลินค่ะ
ค่ะแล้วก็คุณผู้ชมคะเราจะเชิญนะคะแขกสวยๆอย่างเงี้ยมารายการเราเป็นบ่อยๆเลยคุณผู้ชมต้องติดตาม The Queen ราชินีโต๊ะกลมของเราทุกวันเสาร์สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ